ริง INFJ จำไม่ค่อยได้ค่ะ แต่แบบทุกคนลองทำดู คือหนึ่งเอาแบบง่ายๆนะหนึ่งคือได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้าคุณแบบว่าแบบบางทีเบื่อๆว่างๆแล้วแบบถ้าไม่รู้จะทำอะไร ลองเล่นดู ลองทายดูว่าตัวเองอยู่จัดอยู่ในหมวดหมู่ไหน อยู่ในกลุ่มไหน เพราะว่ามันมีการจำแนกแบบ ไม่รู้อนาคตจะมีจำแนกอะไรที่แบบขยายไปอีกที่แบบ ได้อีกอย่างเงี้ย เหมือนแผนผังเลยอะ <laughs> เราก็เลยแบบว่า ก็สนุกดีนะ แล้วพอเรามารู้ว่าเราเป็นคนแบบไทป์นี้ นิสัยก็จะแบบประมาณนี้มันก็จริงนะอะไรอย่างเงี้ย จริง เราก็อยากให้ทุกคนลองแบบลองเล่นดู แต่ว่าหลักๆนะสิ่งที่เราพูดวันนี้ก็คือเรื่องความแตกต่างของ introvert กับคนติสท์ indy อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะนิยามว่าเขาเป็นคนประเภทไหน แต่เราอะอยากให้ทุกคนอะแบบ จริงๆการเป็น introvert อะมันก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอกค่ะ มันก็ดีนะ มันก็มีมุมส่วนตัวสงบ คือนิสัยของแต่ละบุคคลอะมันก็แบบแตกต่างกันอะเราไม่สามารถไปบอกไปบังคับไปบอกว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราแค่มองว่า คน introvert ก็จะมีมุมที่คล้ายกับคนติสท์แต่แค่แตกต่างกันเรื่องความมั่นใจในตัวเองด้วย เอาหลักๆที่เราเห็นนะ คือ introvert จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ อือฮึแต่คนติสท์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองสูง ซึ่งเราอะค่อนข้างชื่นชมเลย เพราะว่าเราเองอะบางครั้งเรายังไม่มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองได้เท่าเขาอะ เรารู้สึกว่าถ้าเราอะเป็น introvert แต่ว่าเราก็เป็น คนที่กล้าแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เนี่ย มันก็คงดีเนาะอะไรแบบนี้ค่ะ แบบเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแคร์สายตาสังคม หรือว่าแคร์อะไรใครทั้งสิ้นอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าดีอะ ซึ่งก็แปลกใจอยู่นะว่าคุณเคยคิดดีปะว่าทำไมคนเราถึง มีพื้นฐานนิสัยความกล้าแสดงออกความอะไรแบบเนี้ยที่แตกต่างกันเนี่ยสงสัยอีกแล้วความสงสัยไม่เคยหยุดนิ่งเลยแบบสงสัยว่าทำไมเขาถึง แต่ละคนอะมีนิสัยที่แบบแตกต่างกันมาก ก็รู้แหละแบบเราเคยพูดอยู่ว่า สภาพสังคมแวดล้อมเรื่องต่างๆนานาครอบครัวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า นั่นแหละ แต่มันก็แปลกอยู่ดีเนาะที่แบบคนเรามีนิสัยที่แบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอะแต่วันนี้เราแค่อยากมาพูดเรื่องคนติสท์กับคน introvert ถึงความแตกต่างแล้วก็เหมือนกันนิดๆหน่อยๆอันนี้อาจจะเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวความรู้หรือความเข้าใจของเราก็ได้นะ เราก็แค่อยากจะมาพูดเอาแหละ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนฟังเราแล้วจะแบบ รู้สึกว่าสนุกเพลิดเพลินแล้วก็คิดตามไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ